สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์คนไทยในต่างแดนนะคะทุกคนจ๋าหลังจากที่สองสามวันมานี่ทานแต่อาหารที่ว่าเป็นอาหารฝรั่งในเทศกาลคริสต์มาสแล้ว ไม่ไหวค่ะทุกคนจ๋าไม่ไหวค่ะปลาร้าจะเยียวยาทุกอย่างค่ะ รสชาติเผ็ดๆแซ่บๆร้อนๆจะเยียวยาทุกอย่างค่ะทุกคนจ๋าไม่ไหวค่ะ วันนี้ก็เลยต้องไปพึ่งพาร้านอาหารไทยในซิดนีย์ค่ะทุกคนจ๋าที่ร้านอาหารไทยในซิดนีย์นะคะทุกคนจ๋าดูสีสีสันมันต้องจัดจ้านแซ่บเบอร์นี้แล้วค่ะทุกคนมันต้องแบบนี้เลยประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋าเห็นไหมคะก็จะมีปลาราดพริกด้วยเห็นไหมคะทุกคนมันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋าเนาะแบบนี้ละมันถึงเหมาะสมค่ะทุกคนจ๋ามันถึงเหมาะสมค่ะ จะให้กินแต่หมูอบไก่อบไก่งวมงวงอบหรือว่าอะไรที่มันแบบเป็นอาหารฝรั่งที่ค่อนข้างที่จะรสชาติเลี่ยนๆหน่อยแต่ก็อร่อยค่ะทุกคนจ๋าแต่ว่ามันเนาะเราเติบโตมาจากอาหารที่ค่อนข้างที่จะรสชาติที่มันแซ่บจัดจ้านค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เลยแบบจัดเต็มค่ะทุกคนจัดเต็มค่ะ ด้วยที่ร้านอาหารไทยค่ะทุกคนจ๋าดูสิแซ่บเวอร์อันนี้ต้มแซ่บค่ะทุกคนต้มแซ่บควันก็ยังกลุ่นๆนิดนึงค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยผัดไทยค่ะทุกคนแก้เผ็ดนะคะ แก้เผ็ดนะคะทุกคนจ๋ามาค่ะเรามาทานมื้อเที่ยงแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกคนจ๋ามาเลยมาเลยมาแซ่บเวอร์ ปะอิ่มแล้วหนังท้องตึงค่ะทุกคนไปเดินย่อยอาหารกันดีกว่าแต่ก็ทุกคนจ้าเดินย่อยอาหารกันดีกว่า ชมวิวสวยๆแต่วันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยค่ะทุกคนตอนที่นุ้ยดูอุณหภูมินะคะ ทุกคนอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา แต่ว่าเหมือนกับอุณหภูมิ สี่สิบ องศายังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนจ้าร้อนมากเลยค่ะวันนี้ร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่เนาะทุกคนสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคนจ้าสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกทุกคนนะคะทุกคนจ้า